ทีเด็ด มาร์กี้ราศีนุ่งบิกินี่นอนอาบแดด เว้าสูงแซ่บซีดลืมไม่ลง ชาวเน็ตแห่ขยี้ตารัวๆขึ้นแท่นเป็นคุณแม่ลูกสอง แต่ความแซ่บความสวยก็ไม่ลดลงเลยค่ะสำหรับนักแสดงสาวมาร์กี้ราศีแถมดีกรีเรื่องหุ่นก็ยัง fit and firm อีกด้วย ล่าสุดทำเอาหนุ่มๆมือไม้สั่นเลือดกำเดาพุ่งไปไม่ถูกเลย เมื่อสาวมากกี้ได้ฟาดลุคสุดเซ็กซี่ขยี้ใจ นุ่งบิกินี่สีฟ้า กางเกงเว้าสูง นอนอาบแดดในสระว่ายน้ำ อวดรูปร่างหุ่นเป๊ะปัง หน้าท้องแบนราบ ผิวพรรณนวลเนียนขาวออร่าสว่าง ถึงแม้หน้าอกไม่ได้หวือหวาตุ้มตามนัก แต่ก็สามารถดึงดูดสายตาไม่หันไปทางอื่นได้เหมือนกันค่ะ แต่ที่ชาวเน็ตให้ความสนใจ คงจะหนีไม่พ้นหุ่นที่ผอมเพรียว ถึงแม้จะมีลูกแล้ว แต่หุ่นก็ยังแซ่บพริกเรียกพี่กันเลยทีเดียวจ้ะ ซึ่งงานก็มีแฟนคลับเข้ามากระหน่ำยอดไลค์ให้รัวๆ